สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอ Reels ทุกคนนะครับก็แอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งอยู่ด้วยกัน 58 เมกะไบต์นะครับผมน่ารีวิวอยู่ด้วยกัน 33,000 รีวิวแล้วก็ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.6 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็แอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้ผ่านช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอป วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับจากมือถือนะครับ ซึ่งแอปนี้ผมคิดว่าน่าจะมีช่องทางการถอนเงินของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอทุกคนนะ มันคล้ายกับการรับชมวิดีโอ Reels นะครับของทางFacebook พวกนี้นั่นเองทุกคนเนาะ แต่ว่าแอปนี้นะครับผมนะก็น่าจะเป็นวิดีโอที่มาจากเขาเองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Givey Short Reel App Givey เนาะ Givey Short Reel App นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของแอปนี้ถ้าใครจะติดตั้งนะครับ ต้องเป็นโทรศัพท์ Android เวอร์ชันตั้งแต่ 8.0 ขึ้นไปนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ 8.0 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้ง 57.71 ก็คิดเป็น 58 เลยนะครับ แล้วก็จากค่ายของ Givey นะครับ วางจำหน่ายหรือเปิดตัววันที่ 13 กันยายน 2566 นะครับ เวอร์ชันตอนนี้ 4.2 นะที่ผมจะดาวน์โหลดอยู่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรากดติดตั้งแอปพลิเคชันกันเลยนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ เราก็รอให้ทางแอปพลิเคชันทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสิ้นก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็โหลดไปแล้ว 53%นะรู้สึกว่าก็ใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันไม่ใช่โหลดช้าเหมือนกันในส่วนของแอปนี้นะ ปกติคือโหลดมาเร็วมากในส่วนของแอปอื่นๆนะครับ โอเคเนาะ อันนี้อยู่ในส่วนของการสแกนความปลอดภัยของ Xiaomi นะครับ ก็สแกนความปลอดภัยนี่ทุกคนนะ ปรากฏว่าปลอดภัยทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับผม นี่ทุกคนนะ Money Reels Watch and Earn นะครับ ก็คือว่าหาเงินออนไลน์ Reel นะครับ ด้วยการดูแล้วก็ earn ก็คือสร้างรายได้นะครับดูวิดีโอสร้างรายได้ ตรงนี้คือการสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail หรือ Google นะครับผม ตอนนี้ผมก็เลือกบัญชีของ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ Choose your country ประเทศไทย แล้วก็ language มีภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ ก็คือเลือกภาษาอังกฤษแล้วก็กด next ไปเลยนะครับ จากนั้นก็คือเราเลือกหมวดหมู่วิดีโอที่เราสนใจมา 5 รายการด้วยกันนะ ก็คือ Sport Travel นะครับ Technology Science เอาอะไรดีอันหนึ่งนะ Nature History นะครับผมนะผมเลือก 5 อันนี้แล้วก็กด Done ไปนะครับ อันนี้คือก็คือน่าจะเป็นวิดีโอที่เขาจะส่งให้เราดูแหละทุกคนนะ แล้วก็ username นะ your TikTok username นะครับ ก็คือว่าเอา username ของ TikTok โอเค เดี๋ยวผมขอเอาก่อนนะครับ จากนั้นกดถัดไปเลยทุกคนนะครับผมนะ นี่ทุกคนนะ watch and earn นะครับ นี่เลยนะ double คูณ2ติ๊กถูกไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็อ๋อก็คือว่าเขาเอา trending ที่มาจากไทย your feed แล้วก็ food นะครับ sport นะครับ beauty นี่คือเป็นหมวดหมู่นะ ดีอยู่นะครับ ดีอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมนะก็คือเรานะครับจะดูวิดีโอนี้เรายังไม่รู้ว่าวิดีโอนี้มาจากไหนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็น trending in Thailand ก่อนนะครับ กดเข้าไป display over app นะครับ กด setting ไปนะครับผม น่าจะมีนี่แหละเหมือนกันเลยคือแสดงทับแอปอื่นได้นะครับ แล้วก็รอนะครับแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เมื่อกี้คือ Giphy ก็คือตัว G นะครับ นี่ทุกคนนะ หาตัว G นะ Giphy อยู่ไหม ไม่เจอหรอ แล้วมันคือแอปอะไรเอ่ย ชื่อว่าแอป Giphy แหละ นี่ทุกคน อ๋อ Money Reels นะ ก็คือเขาเปลี่ยนเป็นชื่อ Money Reels แล้วทุกคนนะ คือหาตัว M นะครับ Money Reels นี่ทุกคนนะ เจอแล้วนะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะ กดปั๊บเลย แล้วก็กดอนุญาตให้แสดงแอปอื่นได้ แล้วก็ย้อนกลับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เรียบร้อยทุกคนนะ แล้วก็กด Trending Thailand ใหม่นะครับ จากนั้นก็ดาโอมันจะมีในส่วนของวิดีโอนะที่มันดึงเข้ามานะครับผมตรงนี้คือเดี๋ยวผมนะขออนุญาตเบลอวิดีโอนะเพราะว่ามันเกี่ยวว่ากลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นั่นเองทุกคนนะก็ตอนนี้นะมันก็กำลังปล่อยวิดีโอให้เราดูอยู่นะครับ แล้วก็เราจะสังเกตว่านะครับข้างบนนี้นะครับมันจะมีเงินเข้ามานะ 0.0036 ดอลลาร์นะครับ0.0036 ดอลลาร์ทุกคนนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นในส่วนของรายได้ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นรายได้ตรงนี้แหละนะครับผมตอนนี้มันก็ 0.0038 แล้วก็ 0.0041 แล้วทุกคนนะแล้วก็ 0%ตรงนี้ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับผมนะวิดีโอนี้ใกล้จบแล้วนะครับวิดีโอนี้ก็ได้ประมาณ 0.06 หรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะได้เป็น 0.01 แล้วทุกคนถือว่าเร็วนะในส่วนของการหารายได้ของแอปนี้ทุกคนนะคือเงินมันเข้ามันเงินมันขึ้นไวมากทุกคนนะอันนี้คือได้มา 0.02 แล้วทุกคนโอ้เพราะว่าแอปนี้นะครับรู้สึกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.69 นะถ้าผมคิดไม่ผิดนะคำนวณไม่ผิดนะครับผมนะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราประมาณ 0.06 หรือเปล่านะ ตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนนะครับ ตอนนี้ทำ เหรียญได้อยู่ที่ 21,000 แล้วทุกคนนะ ก็เดี๋ยวให้มันรันไปพลางๆเลยแล้วกันนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมรันอยู่ในเวลา5โมงนะ 17:24 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะให้เขารันไปต่อเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหรียญมันเริ่มขึ้นช้าแล้วทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไป หาวิดีโออื่นต่อดีไหมเดี๋ยวเราดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้จบรอบนี้ก่อนนะ แต่ว่าถือว่าถ้าหากว่าเทียบกับแอปอื่นที่ผมเคยเล่นมานะ แอปนี้ถือว่าไวที่สุดแล้วในส่วนของการ ดูวิดีโอแล้วก็ดูให้มันขุดเองอะเรียกว่ามันขุดแล้วกันเนาะให้มันเปิดแล้วก็รันเองก็คือว่ามันขึ้นเหรียญเร็วมากที่สุดแล้วในส่วนของแอปนี้ทุกคนเพราะว่าผมเพิ่ง รันไปไม่กี่นาทีเองนะครับ แล้วก็ยอดเงินขึ้นมา 0.2 เลยทุกคนนะ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับนาทีนี้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเป็นวิดีโออื่นต่อนะครับผมนะ ก็เล่นไปนะครับ อันนี้คือเป็นวิดีโออื่นนะครับผมนะ วิดีโออื่นนะครับ อ๋อ มันมีเครดิตด้วยเหรอทุกคนนะ ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เป็น 400 นะ แสดงว่าเขาจำกัดการดูวิดีโอประมาณ 400 วิดีโอต่อวันหรือเปล่าตรงนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้นะมันเป็น 400 แล้วก็พอผมเล่นวิดีโอไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็ ลงมาเหลือ 399 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็เป็น 12%แล้วทุกคนนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลหรือเปล่าในส่วนของการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเราเล่นมาข้างล่างตรงนี้คือ แล้วก็รายได้ก็ตีประมาณ 0.0299 นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะ ก็ให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมนะครับจะลองเลื่อนไปนี่ทุกคนนะ พอเลื่อนตรงนี้ไปนะครับเห็นไหมทุกคนแสดงว่าเขาจำกัดในส่วนของวิดีโอแหละนะ เพราะว่าพอผมเล่นวิดีโอนี้มาปั๊บนะมันก็จะกลายเป็น398ทุกคนนะแสดงว่าเขาจำกัดการเล่นวิดีโอนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูyour feed นะครับ อันนี้คือ your feed นะ เมื่อกี้ trending in Thailand นะครับ your feed นะ your feed นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้ทุกคนนะ ตรงนี้มันจะหักไหมอ่ะ มันยังไม่หักนะ ตรงนี้ก็ยังเป็น 398 อยู่ทุกคนนะ ก็ยังเป็น 398 อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้มันรันให้จบ 1วิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตที่ว่าต้องเบลอก่อนนะ เพราะว่ามันผมกลัวว่าผมต้องเซฟก่อนไงกลัวว่าจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยต้องเซฟตัวเองก่อนตรงนี้นะครับผมนะในส่วนของช่องนะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ ถ้าใครอยากดูก็ไปโหลดเอาเองเลยนะเลยนะครับ ว่ามีวิดีโอประมาณไหนบ้างนะครับผมนะ โอเค ก็ตรงนี้คือเป็นการหารายได้จากการที่เราดูวิดีโอนะครับทั้งสิ้นเลยเนาะก็ถือว่าเหรียญมันเข้าไวนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะพาไปที่เมนูอื่นต่ออ่านดูตรงนี้ก่อนนะ Reward อันนี้ก่อนนะ Win thousand of coin นะกดเข้าไปอ๋ออันนี้คือเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะก็กากบาทก่อนเลยนะ แล้วก็มาที่ข้างล่างดีกว่านะมาที่ ซ้ายสุดเลยนะมุมขวาสุดเลยนะมุมล่างขวาสุดเลยเมนูนี้คือเป็นเมนู เขาเกี่ยวกับการถอนเงินนะเขาเขียนไว้ว่า click to withdraw นะ minimum นะครับเท่าไหร่เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับเขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลย ก็ในส่วนของ Thailand นะอย่างเช่น ของ Thailand คือ True Money Wallet นะอย่างเช่น True Money คือเหมือนเดิมเลยทุกคนนะก็คือต้องใช้อยู่ที่ 0.69 ดอลลาร์นะครับก็เหมือนกับแอปอื่นๆเลยทุกคนนะต้องใช้ 0.69 ดอลลาร์ถึงจะสามารถถอนได้นะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 0.02 นะก็หาเหรียญให้ได้ประมาณ 690,000 เหรียญก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำแล้วนะครับเมนูต่อมานะครับโออันนี้ interest ของเรานะเมนูต่อมาคือตรงนี้นะครับเป็นเมนูเกี่ยวกับการประกาศอะไรสักอย่างเป็นไมโครโฟนเนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็น telecom นะตรงนี้คือเกี่ยวกับการทำ offer นะก็จะมี task offer แล้วก็ survey offer ถ้าที่ผมแนะนำที่สุดให้เรามาทำ survey offer เพราะว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำได้ ไม่นานทุกคนนะใช้เวลาไม่นานก็รู้ผลว่าเราได้รับเหรียญหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับก็คือเมนูการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้เนาะเรากดคำว่า copy ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปแนะนำคนอื่นมาเล่นแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับแล้วก็จะได้ 0.1% ก็ต่อเมื่อคนที่เราแนะนำทำการ verify application นะครับผมส่วนตรงนี้คือ join the giveaway farm นะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการ ลุ้นรับJoin the giveaway and earn ก็คือเกี่ยวกับลุ้นรับเงินฟรี 25 ดอลลาร์ ต่อมาคือ leaderboard ก็คือการจัดอันดับนะครับ ก็จะเป็นการจัดอันดับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมาก็คือ milestone อันนี้คือเกี่ยวกับคนที่เราแนะนำมาให้เล่นแอปพลิเคชันนี้ถ้าใคร verify ครบ 5 คนเราจะได้ 0.1 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 10 คนเราก็จะได้ 0.15 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 20 คนรับไป 0.2 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 50 คนรับไป 1 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 100 คนรับไป 2.5 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 250 คนรับไป 5 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 500 คนรับไป 10 ดอลลาร์ มีคน verify ครบ 1,000 คนรับไป 20 ดอลลาร์ อันนี้ก็คือเป็นอีกโบนัสของการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมนะ ต่อมานะครับซ้ายสุดเลยนะก็คือเป็น challenge ต่างๆทุกคนนะ อันนี้นะครับ แต่ว่าผมขอไม่ร่วมแล้วกันตรงนี้นะครับผมนะก็หลักๆเลยการหาเงินก็คือการดูวิดีโอ แล้วก็นะครับเกี่ยวกับ อันนี้การดูวิดีโอนะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำ task นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการ แนะนำเพื่อนนะครับผมนะเราก็สนใจวิธีไหนก็ไปทำวิธีนั้นได้เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะผมก็ มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่แค่นี้แล้วกันเนาะใครมีคำถามตรงไหนไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ช่องทางหาเงินออนไลน์นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ